วัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสารของไทยแลนด์ลีกกันบ้างนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันก็จะเปิดสนามกันแล้วเช่นกันครับ คลิปนี้เราก็มาติดตามสโมสรนครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีความแข็งแกร่งนะครับสำหรับไทยแลนด์ลีกของเรา ล่าสุดสโมสรก็ได้มีการเปิดเผยผู้เล่นนะครับ อย่างพี่ออนออนุมา สรุปว่าฤดูกาลนี้พี่ออนจะกลับมาลงเล่นให้กับทีมโคราชนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ออนด้วยครับ ซึ่งการได้พี่ออนออนุมามาเล่นแน่นอนว่าจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมได้อย่างแน่นอนครับ กายภาพล่าสุดถึงลีกเวียดนามนะครับ ก็สามารถโชว์พลังตบได้แบบสุดปังนะก็ถือว่าพี่ออนสามารถคืนฟอร์มได้นะครับ หลังจากที่รักษาอาการบาดเจ็บไปพักหนึ่ง เราก็ต้องมาร่วมรอรุ้นรอเชียร์กันครับว่าแม่ออนออนุมาของเราจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนในไทยแลนด์ลีกฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็มารอเชียร์น้องๆคนอื่นๆกันด้วยนะครับ แล้วแต่แต่ละคนชอบเลยครับ เรามารอดูกันว่าจะมีดาวรุ่งคนไหนฉายแววที่จะสามารถขึ้นทีมชาติได้